สวัสดีครับทุกท่าน สวัสดีวันที่ 10 นะครับ 10 พฤษภาคม 2518 นะครับ อันนี้จะเป็น iPhone 11 นะครับ ที่ผมซ่อมเปลี่ยนไฮด้าเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับ ชุดนี้ ไม่รวมจอนะ เฉพาะแบตแพรตูด แล้วก็แพรสวิตช์ถาซิมเนี่ย อันนี้เป็นของผมเอง ผมจะลองให้ดูก่อนว่า บอร์ดตัวเนี้ยผมซ่อมในส่วนของผมเนี่ยน่าจะเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวใส่ถาดซิม เฮ้ยมันใส่ไม่เข้าวะ อ๋อ <laughs> หลอน ข้างล่างนี่คือมันเป็นแพร <coughs> สัญญาณนะ อ๋อแพรหลุดอีก โถ ต้องทำใจนิดนึงนะว่าไม่ได้ประกอบอยู่ในโครงมันก็จะแบบ อะไรที่แบบมันไม่ค่อยลงตัวสักเท่าไหร่ โอเค ใส่แบต ปั๊บปั๊บ จอ ปั๊บปั๊บปั๊บ ผมเสียบชาร์จ เดี๋ยวเอา ขึ้น USB tester ดีกว่าแป๊บนึงนะ จะต่อชาร์จจาก USB tester ปั๊บปั๊บ ไม่รู้เสียบแล้วมันจะขึ้นมานะเดี๋ยวลองก่อน ทุกทีจะเสียบกับ เสียบกับ USB tester อีกตัวหนึ่งที่ไม่ใช่ supply ปั๊บนะกระแสชาร์จขึ้นแล้ว ปั๊บมาเนี่ยติดจะมานะ เห็นนะกระแสชาร์จเดินเป็นแอมป์นะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งค่าให้เสร็จแล้วเดี๋ยว คือเรื่องของเรื่องอ่ะคลิปนี้นะครับก็คือ ผมก็เพิ่งเคยเจอเป็นเครื่องแรกนะครับที่ เครื่องชาร์จไม่เข้าแล้วเสียทีเดียว3อย่างนะครับก็คือ IC แพตูดแล้วก็แบต เนี่ยอันนี้คือเสียบชาร์จเนี่ยแรงดันเนี่ยยังเดินอยู่ที่ 1.1 แอมป์นะครับ ไม่รู้ว่าเขาติด ID หรือเปล่านะ เนี่ยใส่ซิมอะไรก็คือขึ้นสัญญาณนะ
ป้าโรเมจะให้
โอเค โอเค รหัสไม่ถูกเอาใหม่กัน อ้าว ไม่ถูกวะ เลือก 5G ก็ได้วะ โอเค ได้ละ <coughs> ถ้าไม่ติด ID อะไรก็คือมันจะเข้าหน้าหลักได้ โอเค Face ID เดี๋ยวตั้งที่หลังเพราะมันยังไม่ได้ประกอบนะครับ อ้าวทำไมอ่ะ โอเค เรียบร้อย อันนี้ก็คือเนี่ย เข้านะ ก็คือเราดูจากแรงดันชาร์จนั่นแหละครับ ก็คือแรงดันชาร์จมันเข้าที่ 1.1 แอมป์นะ เดี๋ยวมาโชว์แบตเตอรี่ก่อน โชว์ให้มันเห็นเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ โอ้นี่ยังเป็น OS เก่ามากเลยนะ ยังไม่ใช่ OS ใหม่ ปั๊บเนี่ยเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ขึ้นมา 69% นะครับ อ่ะ นี่เดี๋ยวผมปิดเครื่องก่อน ปั๊บอันนี้คือชุดทั้งหมดของผมนะครับ ตั้งแต่ซ่อมมา อันนี้คือครั้งแรกเลยนะครับที่ผมเจอว่า มันเสียทีเดียวทั้ง3อย่าง ชุดผมเก็บออกแล้วเดี๋ยวมาใส่ body ของตัวของลูกค้านะครับ ใส่ body เข้าไป ไม่ใช่ว่าใส่รอบนี้แล้วคือใช้ได้นะ แต่ไม่น่าใช่ เมื่อกี้คือผมลองมารอบแล้วแหละถึงมาต้องตั้งกล้องอันนี้ให้นะครับ ว่าคือ จริงๆความน่าจะเป็นที่จะเกิดขึ้นในการเสีย3อย่างเนี่ยมันแทบเป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปได้น้อยมาก ยกเว้นว่าคือเคยโดนเปลี่ยนมาอะไรก็ว่าไป แต่นี่คือผมดูจากสภาพของบอร์ดน่ะ มันก็เป็นเหมือนเครื่องที่แบบเครื่องเคยซื้อมือหนึ่งมาแล้วก็คืออาจจะแบบว่าทิ้งไว้นานนะ เรื่องถาดซิมไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้ เราแค่ให้ดูเรื่องของชาร์จนะครับ ปั๊บปั๊บปั๊บ โอเค ผมเอาแค่นี้ก่อน เสียบสายชาร์จนะครับ ดูที่ USB tester เหมือนเดิม 0.4 ลงไป 0.2 มาละ Apple ติดมาละ แต่กระแสได้อยู่เท่านั้นนะ 0.49 0.48 0.5 แล้วก็หล่นไปอีก อันนี้คือเดี๋ยวรอให้ดูว่าคือมันจะเป็นยังไงนะคือที่ผมลองมันก็ติดดับแล้วก็บูตไม่ขึ้นด้วย แต่จริงๆคือเครื่องตัวเนี้ยผมคาดเดาได้ว่า เกิดจากอะไรบ้างนะครับ เนี่ย ดับไปแล้วเนี่ยเปอร์เซ็นต์แบตมีแค่1นะครับ และแรงดันชาร์จไม่เข้า เนี่ยได้แค่1แรงดันชาร์จก็ 0.49 อยู่งั้นนะค้างแค่นั้นใช่ไหม ผมลองเอาแบตออก ปั๊บผมเอาแบตก้อนนี้ใส่แบตก้อนเมื่อกี้ของผม แบตที่ใช้ผมใช้ลอง ปั๊บ ประกบไป เครื่องติดนะ แรงดันขึ้นมาแอมแล้วเว้ย แสดงว่าแพตูดยังไปได้อยู่ เดี๋ยวดูก่อนว่าแพตูดตัด แต่เมื่อกี้ที่ลอง มันหล่นนะ อย่างนี้อาจจะใช้ได้ก็ได้อาจจะจบที่แบตอย่างเดียวก็ได้ เนี่ยเห็นนะแบตผมก็มา 75% เดี๋ยวลองถอดสายเสียบใหม่ก่อน โอเคก็อย่างนี้แสดงว่าแพตูดเขาอาจจะไปได้ครับเมื่อกี้คือ เนี่ยพอสลับด้านแล้วไม่ได้ละ สลับด้านไม่เข้าละเอาใหม่ สลับด้านกลับ ไม่เข้าอีกแล้ว เนี่ย ดูก่อนแพหลุดหรือเปล่า ไม่หลุดนะ 74% ถอดสายเสียบไปที่ ปั๊บ เข้า โอเค 0.1 แสดงว่าคืออาจจะเป็นไปได้ว่าคือชุดในรูก้นชาร์จมันสกปรกนะ ก็เนี่ยก็คือ สิ่งที่จะบอกก็คือเหมือนกับว่าบางที การที่เราซ่อมบอร์ดเสร็จนะครับ ถ้า ในความรู้สึกเราคือเราคิดว่ามันน่าจะจบอะ เราอย่าเพิ่งไปโทษในสิ่งที่เราทำก่อนแล้วกันลองหาอุปกรณ์ภายนอกก็คือแบตแพตูดพวกเนี้ยมา test ก่อน แต่โดยส่วนตัวที่ทำมาผมยังไม่เคยเจอที่ว่า มันจะเสียพร้อมกันเยอะขนาดนี้นะแต่เนี้ยคือรู้ว่าอันเนี้ยแพตูดอันเนี้ยไม่ค่อยดีมัน เสียบเนี่ยถอดเสียบใหม่บางทีมันก็ไม่เข้า นี่เข้าอยู่ เนี่ยพอกลับด้านปุ๊บไม่เข้าเลย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยอันนี้ก็คือ มันถ้าอยากให้ work ก็คือมันต้องเปลี่ยนทั้งแพตูดนะครับแพก้นชาร์จแล้วก็แบตนะครับส่วนบอร์ดที่ซ่อมก็คืออันนี้ผม รับประกันว่าคือมันจบแล้ว ก็คือประมาณนี้นะครับฝากให้ ลองเอาไว้ลองเช็คนะครับว่าคือเอ๊ะทำไมเครื่องที่เราซ่อมมันน่าจะจบแล้วนะคือโดยส่วนมากช่างโดยส่วนมากนะที่เป็นช่างมือใหม่มือกลางเนี่ย ก็จะต้องลองจากของง่ายก่อนนะครับก็คือแบตกับแพตูดซึ่งมันก็ไม่ได้ผิดนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเรารู้วิธีเช็คเนี่ย เราเดินทางสายนี้แล้วเรารู้วิธีเช็คเนี่ยคือเรามันจะไม่ต้องมาเสียเวลาในการลองแบตหรือลองแพตูดเลยนะซึ่งนั้นพวกนั้นผมมีแนวทางอะไรอยู่ ซึ่งถ้าท่านที่ลง advance ไว้เนี่ยก็คือจะรู้แนวทางนี้นะครับ โอเคก็ฝากไว้เท่านี้นะครับสำหรับ เกี่ยวกับ การชาร์จนะครับของ iPhone นะครับที่เราไล่จาก บอร์ดแล้ว น่าจะจบแล้วมาเจอแพตูดเจอแบตอย่างเงี้ยนะ ก็โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้กันแล้วกันนะครับแค่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Channel ผมให้คลิปผมแค่นี้ก็มีความสุขแล้วนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ